ผมวันนี้ก็ จะมานำเสนอเกี่ยวกับชุด Exoskeleton suit นะครับผมในส่วนของ Exoskeleton suit นั้นจะเป็นเทคโนโลยีตัวใหม่นะครับผมที่จะทำมาเป็น โครงกระดูกภายนอกนะครับผมที่จะให้คนสวมใส่นะครับผมที่จะช่วยอำนวยความสะดวกให้ ในชีวิตประจำวันนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการทำงานนะครับผมที่จะต้องใช้แรงงานคนมากๆนะครับผมหรืออาจจะเป็นในเรื่องของการแพทย์นะครับผมที่จะช่วยให้ในเรื่องของการบำบัดผู้ป่วยที่แขนขาอ่อนแรงหรือเป็นอัมพฤกษ์อะไรอย่างเงี้ยนะครับผมแล้วก็ในระดับอุตสาหกรรมนะครับผมการใช้งาน Exoskeleton suit นั้นจะยังช่วยลดการบาดเจ็บของพนักงานได้เป็นอย่างมากเลยนะครับผม ข้อมูลที่หามานะครับผมเขาบอกว่าอาการบาดเจ็บต่อปีนั้นจะมีมากถึง 4 ล้านเคสต่อปีเลยนะครับผมที่ว่าเกิดจากการทำงานหนักยกของหนักอะไรเงี้ยครับผมไม่ว่าจะเป็นพวกปวดหลังกระดูกหักอะไรพวกนี้ครับผมหรือที่จะต้อง ยกของสูงมากๆหรือการก้มนานๆอย่างเงี้ยนะครับผมตัวสูทตัวนี้ก็จะช่วย ผ่อนแรงที่จะ ออกแรงตรงช่วงหลังแล้วก็ช่วยลดภาระที่ร่างกายจะได้รับจากการทำงานหนักมานะครับผมเพราะว่าจะมีระบบไฟฟ้าแล้วก็พวกระบบไฮดรอลิกเข้ามาช่วยนะครับผม อันนี้ก็เป็นตัวอย่างภาพของการทำงานนะครับผมอย่างเช่นพวกในโรงงานรถยนต์พวกนี้ครับผมก็จะมีการนำพวกนี้เข้ามาใช้บ่อยๆนะครับผมสำหรับของต่างประเทศ แล้วก็ภาพทางด้านขวาก็จะเป็นสาธิตให้ดูนะครับผมว่าพอใส่ชุดแล้วชุดช่วยให้ยกกล่องที่มีน้ำหนักมากๆขึ้นได้อย่างสบายเลยครับผมจากที่ถ้าหากว่าไม่มีชุดอาจจะต้องใช้แรงมากกว่าปกตินะครับ แล้วก็ในเรื่องของการแพทย์นะครับผมก็จะนำมา ใช้เกี่ยวกับให้ผู้ที่พิการทางท่อนล่างนะครับผมตั้งแต่ช่วงเอวลงไปอย่างเงี้ยครับผมไม่สามารถเดินได้หรือได้รับบาดเจ็บหนักๆมาแล้วต้องอยู่บนเตียงเป็นเวลานานก็จะใช้ชุดนี้เข้ามาช่วยในการบำบัดหรืออาจจะช่วยใช้ในชีวิตประจำวันเลยก็ได้นะครับผมอย่างเคสตัวอย่างก็จะเป็นในกรณีของผู้หญิงที่ชื่ออแมนดาบ็อกซ์เทลนะครับผมตรงนี้เขาได้รับบาดเจ็บจากการเล่นสกีมานะครับแล้วก็จะต้องนั่งรถเข็นเป็นเวลานานเลยครับแล้วก็ต่อมาเขาก็ได้เข้าร่วมเป็นอาสาเข้าร่วมทดลองโครงการพัฒนาชุดตัวนี้นะครับผมกับบริษัท EXO นะครับผมกับ TD System นะครับผมแล้วก็พัฒนามาเรื่อยๆจนเป็นผลสำเร็จแล้วเขาก็สามารถกลับมายืนกลับมาเดินได้ด้วยขาของเขาเองอีกครั้งหนึ่งครับผม นี่ครับผมก็เป็นตัวอย่างภาพของการใช้ในการแพทย์นะครับ แล้วก็ในเรื่องของด้านทหารนะครับผมก็จะช่วยมาเป็นกำลังเสริมนะครับผมส่วนใหญ่แล้วจะใช้เป็นแบบ full body นะครับผมก็คือสวมใส่ทั้งตัวนะครับก็จะช่วยในเรื่องของการขนสัมภาระหนักๆเป็นระยะเวลานานๆนะครับผมในกรณีที่ต้องอยู่ในสนามรถเป็นระยะเวลานานๆแล้วก็ไม่มีรถหรืออะไรอำนวยความสะดวกนะครับผมตรงนี้เขาก็จะนำมาช่วยตรงนี้แล้วก็ยังจะช่วยปกป้องร่างกายบางส่วนให้กับผู้สวมใส่ได้ด้วยนะครับผมแล้วยังจะช่วยให้เคลื่อนที่ได้เร็วขึ้นแล้วก็ใช้แรงได้น้อยลงนะครับ แล้วก็ตรงนี้ในส่วนของการทำงานโดยปกติแล้วการทำงานก็จะเป็นการใช้งานไฮดรอลิกเป็นหลักนะครับผมแล้วก็ใช้ระบบไฟฟ้ากับแบตเตอรี่เข้ามานะครับผมแล้วก็ระยะหลังมานี้มีการพัฒนาที่ใช้พลังงานส่วนอื่นที่นอกเหนือจากไฟฟ้าแล้วก็ระบบไฮดรอลิกที่มันมีราคาแพงนะครับก็จะเป็นผลิตภัณฑ์จากของทางญี่ปุ่นนะครับผมจะใช้เป็นระบบพลังงานลมแทนนะครับผมซึ่งตรงนี้ก็จะทำให้ประหยัดลงมาแล้วก็จะช่วยผ่อนแรงในการยกได้ถึง 25.5 กิโลกรัมเลยครับผมอาจจะไม่เท่าระบบไฮดรอลิกแต่ว่าสำหรับการใช้งานทั่วไปอย่างเช่นพนักงานยกของที่จะต้องส่งของแล้วก็ยกของลงเป็นประจำตัวชุดนี้ก็จะช่วยปกป้องคนงานได้ดีนะครับผมแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโรงงานจาก Ford นะครับผมที่เขาได้นำเอาชุดนี้มาทดลองใช้งานกับพนักงานของเขานะครับผมซึ่งพนักงานที่ได้ลองใช้งานก็พูดเป็นเสียงเดียวกันว่าชุดนี้ช่วยให้เขาทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับผมอย่างเช่นว่าเวลาจะยกของก็ไม่ต้องออกแรงมากนะครับผมหรือออกแรงน้อยลงแล้วก็ทำให้ปริมาณงานที่ทำได้ต่อวันนั้นมากขึ้นนะครับผมแล้วก็รวดเร็วมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ชุดนี้สรุปแล้วก็จะเป็นชุดที่สวมใส่ภายนอกนะครับผมซึ่งจะทำงานด้วยระบบไฟฟ้าแล้วก็ระบบไฮดรอลิกนะครับผมซึ่งในอนาคตก็อาจจะมีการพัฒนาให้ใช้งานด้วยพลังงานที่น้อยลงแล้วก็วัสดุที่หาได้ง่ายขึ้นนะครับผมแล้วก็มีราคาถูกลงเหมาะกับการใช้งานในครัวเรือนมากขึ้นนะครับผมณปัจจุบันนี้ก็อาจจะมีเป็นที่ใช้งานเฉพาะแค่บางส่วนอย่างเช่นแค่ถุงมือเป็นการช่วยเพิ่มแรงบีบจับอะไรอย่างเงี้ยครับหรือไม่ก็จะเป็นแบบเฉพาะท่อนบนที่เอาไว้ช่วยบล็อกในเรื่องของหลังแล้วก็แรงแขนนะครับหรืออาจจะเป็นช่วงท่อนล่างอย่างเดียวสำหรับผู้ที่ต้องสวมใส่ที่ขาอย่างเช่นผู้พิการอะไรอย่างเงี้ยครับผม สำหรับการ present Exoskeleton suit ในวันนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับผม